คณะจากตัวแทน University Teknologi MARA UiTM ค่ะ จากประเทศมาเลเซียนะคะ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม Benchmarking Activity at PSU เพื่อที่จะศึกษาดูงานเชิงเปรียบเทียบด้านการส่งเสริมการประกอบการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ โดยช่วงเช้าของวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คณะตัวแทน UiTM ก็ได้เข้ามาพบปะผู้ช่วยศาสตราจารย์ค่ะ ดรพรปวีพุ่มเกิดผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา ณ สถาบันณสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมการผลิตผ้าลีมาบาติกด้วยนะคะ ในขั้นตอนต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาความรู้ด้านการผลิต การตลาดรวมถึงการจำจำหน่ายสินค้าสู่ท้องตลาดด้วยนะคะ ทั้งนี้ผ้าลีมาบาติกค่ะ ก็เป็นการนำลวดลายจากผ้าลีมาผ้าจวนตานีนั่นเอง มาประยุกต์พิมพ์ลงบนผ้าบาติกค่ะ ก่อให้เกิดการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดศิลปะองค์ความรู้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy ค่ะ
ครับและในช่วงบ่ายวันเดียวกันนะครับก็ได้มีตัวแทนคณะ UiTM นะครับได้เดินทางเข้าพบผู้บริหารสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเพื่อที่จะหารือความร่วมมือด้านกิจการฮาลาลของทั้งสองมหาวิทยาลัยนะครับโดยมีท่านดรอรวิทย์บุญชมครับท่านรองผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลฝ่ายวิจัยบริการวิชาการและกิจการพิเศษครับและมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์มุฮัมมัดมันซูดมัดรอห์นะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลฝ่ายบริหารวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ให้การต้อนรับครับนอกจากนี้ครับคณะยังได้เยี่ยมชมการดำเนินงานด้านการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับและก็การสนับสนุนด้านอุตสาหกรรมฮาลาลด้วยนะครับของสถาบันรวมถึงได้เยี่ยมชมการบริการสปาฮาลาลณอาคารสปาฮาลาลด้วยครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คณะตัวแทนจาก UiTM นะคะ ก็ได้เข้าพบปะผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่ห้องประชุมเจริญประดิษฐ์ชั้น สาม สำนักงานวิทยาเขตปัตตานีค่ะ โดยมีทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรมนทิราลีลาเกรียงศักดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการวิทยาเขตปัตตานี รวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวรภาคไมตรีพันธ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังมีทางด้านของอาจารย์นุรไซฮีดาอูเซง ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลและพัฒนาองค์กรวิทยาเขตปัตตานีให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งการพบปะดังกล่าวก็มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการส่งเสริมการประกอบการร่วมกันระหว่างสองมหาวิทยาลัยค่ะ โดยกิจกรรมครั้งนี้นะคะมีทางด้านของคณาจารย์จากสาขาบริหารธุรกิจบัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ และคณาจารย์จากสาขาวิชานวัตกรรมธุรกิจอิสลาม รวมไปถึงคณะวิทยาการอิสลามเข้าร่วมหารือและแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับถือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับผ้าลีมาบาติกใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีบริการสปาฮาลาลด้วยก็ถือว่าเป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาดูงานเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ